ครับหลังจากได้ไปชมบรรยากาศของโรงแรมแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารนะครับแล้วก็อาหารของที่นี่ที่นี่ได้ข่าวว่ามีร้านแล้วก็บาร์สิบ
อืม อ่า
ถึงสิบ outlet เลยใช่ไหมครับ
ใช่สิบแห่งเลย
อืมที่นี่ที่เรานั่งอยู่เนี้ยคือร้านอะไรนะครับ
ที่นี่คือห้องอาหารเบนิฮาน่าครับผม
ครับผม
ห้องอาหารเบนิฮาน่าทำไมถึงเลือกอยากจะเอ่อพาเรามาที่นี่ครับ
ครับผมด้วยความที่เบนิฮาน่าเนี่ยเราเป็นห้องอาหารญี่ปุ่นสไตล์เทปันยากิซึ่งค่อนข้างถูกปากและถูกใจครอบครัวชาวไทยมากนะครับแล้วก็
อือฮึ อื ม
ค่อนข้าง popular มากยิ่งช่วงสุดสัปดาห์นี้
งั้นเรามาดูหน้าตาของอาหารที่ห้องอาหารเบนิฮาน่ากัน
ครับ
ครับผมตัว
ครับ
signature ของเบนิฮาน่านะครับเริ่มต้นด้วยตัวมากุโร่ทาท่านะครับ
ครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็น signature raw นะครับ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ต่อมาก็คือเป็น signature roll นะครับก็คือหรือเป็นซูชิของเราตัว
อืม
อืม
นี้เป็น บี แอล ที นะครับที่เห็นตรงกลางคือ
อ๋อโอเค
lobster ครับ
โอ
อ๋อโอเคครับ
ใช่
้
แล้วก็มีเหมือนกันเลยก็คือมีเบคอนมี lobster นะครับเรามีเพิ่มอะโวคาโดมาให้ด้วยแล้วก็มีเป็น
อ๋อครับผม
มะเขือเทศซาลซ่าด้วย
อันนี้ก็จะเป็นทูน่าทาท่า
ใช่ประมาณนั้นถูกต้อง
ใช่ไหมครับอืมโอเคครับแล้วคอนเซปต์ของร้านเบนิฮาน่าเนี่ยแตกต่างกับร้านอื่นที่นี่
ครับผม ครับผม
ยังไงครับ
คอนเซปต์หลักๆคำขวัญของเบนิฮาน่านะครับก็คือว่าทุกมื้ออาหารคือการแสดงนะครับดังนั้นเวลาแขก
ครับผม
อืม
ที่มาทานอาหารที่นี่เนี่ยจะต้องได้รับความสนุกกลับบ้านไปอันนี้แน่นอนพร้อมเสียงหัวเราะนะครับงั้น
อืม อ๋อโอเค
น่า
เดี๋ยวขอเชิญเชฟของเราเลยนะครับวันนี้
ได้ครับสวัสดี
ครับ
ครับ
เชฟชื่ออะไรครับ
ครับ
เชฟกล้วยครับผม
เชฟโอ้โหแค่
กล้วย
อ่า
ชื่อก็ขำแล้ว
ใช่
โอเคเราเริ่มกันเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ผมอ่า
อือหื
เคยหลุดมือป่ะครับ
อ
อืม
ก็จะส่วนใหญ่จะหลุดต่อเมื่อลูกค้าทักครับผม
อ๋อโอเค
อืม
อ่าสมมติ
อันนี้ผมไม่ทัก
อ่าปกติเลย
อ่า
บอกให้กูเงียบซะงั้น
ครับผมอันนี้ต้องระวังให้ดีต้องระวังให้ดี
อันนี้เราจะมีสองเมนูนะครับจะประกอบ
ครับผม
ครับ
ไปด้วยเอ่อ Land and Sea กับซีฟู้ดเอโบนะครับผม
ครับ
Land and Sea
ใช่ มีจะเป็นทาโกชิมะ
กับ
beef ครับผมแล้วก็เป็น
ครับ
scallop ครับ
ครับผม
อืม
อ่าฮะ
Japanese Land and Sea ก็คือเน้นของความเป็นญี่ปุ่นทั้งทั้งทางบกและทางน้ำก็คือทางทะเลก็คือตัวฮอกไกโด
อ่า อ่าฮะ
scallop นะครับแล้วก็ตัวเนื้อคาโกชิมะ
ครับผม
ครับ
อ๋อและอีกเมนูหนึ่งคือ
ครับผม
อ่าเป็นซีฟู้ดเอโบครับผมก็จะเป็นอ่า
อืม
noodle ครับผัดพร้อมกับอ่า butterfish scallop แล้วก็
อืม
prawn ครับผม
ก็เดี๋ยวเชฟกำลังจะทำเทปันให้เราคือในเซตเทปันเนี่ยก็จะมีซุปแล้วก็มีสลัดสไตล์เบเนียนาให้ด้วยแล้วก็จะมีผัดผัดใช่ผัดผักกุ้งผัด
อ่าครับ อืม ครับ
อันนี้จะเป็น special sauce ครับเป็นแจ่วบองครับผมเป็น chili sauce ของเรานี่เอง
ครับ แจ่วบอง
ครับ
ตัวนี้คนไทยจะชอบมากครับ
ครับผม
อืม อีกอย่างหนึ่งของเบเนียนานะครับเวลามาทานอาหารที่นี่นะครับต้องทานไปด้วยและชมเชฟไปด้วยเพราะหลายๆท่านมาจะตื่นตากับเชฟทั้งความหล่อของเชฟเอ่ยแล้วก็ลีลาของเชฟ
อ่า อืม
อ่าแล้วนะครับ
นั่นไง
<laughs> นะครับเชิญครับผม
ครับมาครับ
ซุปสลัด
ในซุปนี้มีอะไรมั่งครับเชฟ
แล้วเราจะประกอบด้วยหอมเจียวนะครับ
นะฮะ
แล้วก็เป็นเห็ดครับผม
อ๋อ
อืม
เป็นซุป onion ของเรา นี่เราจะประกอบด้วยผัดผักของเราก่อนเลยนะครับผม appetizer ครับ
ครับ
หอมใหญ่ครับผม อันนี้เป็นมะม่วงเขียวเสวย
ครับ
จริงเหรอ
เอาไม่จริงครับผมเป็นโจ๊กนะครับ อันนี้จะเป็นอ่าซูกินี่ครับผม
เอาตกลงเป็นโจ๊กหรือเป็นซูกินี่ครับ
อ่า
โอ้โห
ถ้าจะเคลียร์กันยาวครับงั้นไม่ใช่นะครับ เป็นซูกินี่ครับผม
มันให้ความรู้สึกแบบ สดใหม่นะในการผัดกันอะไรอย่างนี้เวลา
อืม
ก็เห็นกันกะกะกะตาตาไง
เห็นกันจัดจ้ะ
ต่อไปขออนุญาตเป็น Land and Sea นะครับ เป็นเนื้อทาโกชิมะนะครับ tenderloin แล้วก็เป็น scallop Japan scallop นะครับ
ครับ
เทปันยากิของเบนิฮาน่าเนี่ยมีอยู่ สี่สิบ รายการนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะอยู่ในตัวแนะนำของร้านเรียกว่า House Specialty ด้วย
อืม
คือ Japanese Land and Sea
Japanese Land and Sea
ครับผม
ซึ่งมี scallop แล้วก็มีเนื้อ
ใช่
นะครับ
อืม
เป็นฮอกไกโด scallop แล้วก็เนื้อคาโกชิมะ
แล้วในเมืองไทยนี่มีกี่สาขาครับ
ในประเทศไทยมีตอนนี้มี สอง สาขานะครับ ที่กรุงเทพแล้วก็ที่พัทยา ทั่วโลกณปัจจุบันประมาณเกือบ หกสิบ สาขา ใช่ครับ ในเอเชียถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ ห้า สาขาโดยประมาณ
อยู่ประเทศไทยก็สองแล้วนะ
ใช่ ห้องอาหารเบนิฮาน่าเนี่ยจะมี character ที่ไม่เหมือนจากห้องอาหารอื่นๆใน สิบ outlet ของเรานะครับ ก็คือว่าห้องนี้จะเน้นเสียงดัง
อ่
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดยิ่งมาเสาร์อาทิตย์นี้จะแบบโอ้โหแบบโวยวายมาก
า
แต่ทุกคนสนุกกลับบ้านกลับไปแน่นอนอันนี้
อืม
confirm
โอ้อร่อยมากเลยครับเอ
อ่าประมาณนั้นเลยครับผม
ออย่างนี้เหรอฮะ
มีครับมีมีมีเชฟเน้นเสียง
นะฮะ อร่อยมากครับเชฟอันนี้
อร่อยมากครับ
รสชาติเผ็ดแบบ หรือเผ็ดกำลังดีเรียก
ครับผม
ไม่เหมาะกับคนไทยน่าจะชอบนะรสชาติประมาณนี้เมนูต่อไปครับเชฟ
อ่าต่อไปเราจะเป็น ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ลูกค้าชอบร่วมสนุกกับเราด้วย
ไข่หมุน
นี่จะเป็น ใช่ครับที่นี่เชฟจะค่อนข้างทะลึ่งเล็กน้อยมี
อืม
อืม
การโชว์ไข่อะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าอย่าเพิ่งคิดลึกนะครับผม
อืม มันมีความต่างไหมครับระหว่างข้าวผัดข้าวผัดสไตล์ของของเทปันยากิกับข้าวผัดข้าวผัดทั่วๆไปอย่างเงี้ย
ความต่างอ่าถ้าไม่พูดถึงเครื่องนะครับ
ครับ
ก็คือความต่างจะค่อนข้างเยอะเลย เพราะอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งเลยนะครับ
อ่า
ข้าวของเราเป็นเป็นข้าวญี่ปุ่นแต่อ่าจะค่อนข้าง
อ่า
นุ่มกว่าเหนียวกว่านิดน้อย เซซามิเล็กน้อยครับ
อืม
หัวใจจะเต้นนะ
โอ้โหโอ้เฮ้ยเฮ้ย
อืม
อ่าหัวใจจะเต้นเล็กน้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
บอกแล้วเราเป็นการใส่ใจทางการทำอาหารนะครับ
เออ
นับหนึ่ง
อ๋อ
สองรับเลยนะครับผมอ่า
ครับเฮ้ยโอ้โห โอ้โห
นายแน่มาก
โอ้โหสุดยอด